Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. We ran into a drifted bank, and there we got upside. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is laughing all
สวัสดีจ้า Merry Christmas สวัสดีวันปีใหม่สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ อ่าวันนี้ภิญญาจะมาเอาบรรยากาศงานคริสต์มาสของประเทศฟินแลนด์ให้กับทุกคนดู วันนี้หิมะตกด้วยนะคะทุกคนนะ เป็นบรรยากาศที่สดชื่นมากเลยก็คือวันคริสต์มาสมีหิมะตกค่ะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวภิญญาจะพาดูบรรยากาศของอ่า งานคริสต์มาสของประเทศฟินแลนด์ งานคริสต์มาสนี้ไม่ได้เป็นการที่ว่าไปจัดกับสังคมหรือฝูงคนเยอะๆนะคะ หมายถึงงานคริสต์มาสก็คือกินกับครอบครัวค่ะ กินกันอยู่ในบ้านนะคะ ทุกคนเนาะภิญญาก็มีกันแค่สามคนพ่อแม่ลูกแล้วก็กินกันแค่นี้นะคะ ในทุกๆปีก็คือภิญญาก็จะเชิญปู่กับย่ามาที่นี่ แต่ทีนี้ปีนี้โควิดค่ะ ก็เลยแอบเอาของขวัญไปวางไว้หน้าบ้านของคุณย่านะคะ แล้วก็ไม่ได้เชิญมากินข้าวที่บ้านค่ะ แล้วก็กินกันแค่นี้นะคะ สถานการณ์โควิดเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคริสต์มาสที่ประเทศฟินแลนด์ ชาวฟินแลนด์นิยมกินอาหารอะไรไปไปดูกันจ้า มาเจอกันในครัวจ้า วันนี้เนาะทำอาหารเยอะเลยจ้ะ นี่ก็คือกิ้นกูที่เราอบกันนะคะ ที่เราอบกันใช้เวลาประมาณ ห้าหก ชั่วโมงค่ะเนาะคิดว่า หก ชั่วโมงแหละไม่ห้าละค่ะเนาะอ่ากินกูประมาณ สองกิโลกว่าๆนะทุกคนเนาะอ่าแล้วก็ อ่าด้านด้านด้านที่เป็นสีอ่าเหมือนคล้ายๆเกล็ดขนมปังอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ อ่าทาด้วยอ่าซีนัปปี นะคะ ซีนัปปีก็คือนั่นแหละคนฟินแลนด์ชอบกินกันค่ะเนาะอ่าสำหรับภิญญาก็กินได้แต่ก็ไม่ไม่ได้ชอบเท่าไหร่เนาะส่วนอันนี้ก็คือเป็นผักสลัดที่กินคู่กับกินกุนนั่นเองจ้า นะคะอาหารฝรั่งเนาะอาหารคริสต์มาสของฟินแลนด์จะเป็นในลักษณะนี้ อันนี้คือสลัดค่ะสลัดที่ภิญญาทำเองเนาะสลัดผักจ้า อันนี้เป็นสลัดที่ที่ใส่ไปแล้วแต่ตามใจอะอืมตามใจตัวเองอะค่ะเนาะอ่าใครอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลย ภิญญาทำเองจ้ะเนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นอ่าโลหิก็คือปลาแซลมอน อ่าลนควนนะคะทุกคนเนาะก็อันนี้ก็ จะ มีอ่าหมักพริกไทยด้วยนะคะอันนี้ก็คือปลาแซลมอนหมักพริกไทยส่วนอันนี้ปลาแซลมอนลนควนเฉยๆไม่ได้ใส่พริกไทยนะคะแล้วแต่ใครจะเลือกกินอันไหนเลยจ้ะนี่ก็มาดูนี่อีกค่ะอันนี้ก็ยังยังไม่ได้ตักออกมานะคะเดี๋ยวภิญญาจะตักออกมาเนาะอันนี้ก็คือเป็นกุ้งอของน้ำทะเลสาบ นะคะกุ้งตัวใหญ่เลยค่ะที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะอืม อืมน่าจะเป็นชื่อว่าลับปูอะไรนี่แหละค่ะเนาะ คล้ายๆกุ้งด้วยคล้ายๆปูด้วยนะคะจะมีลักษณะก็จะมีเนี่ยค่ะโอ้ยร้อนร้อนร้อนเนี่ยค่ะตัวคล้ายๆกุ้งเนาะตัวคล้ายๆกุ้งแต่กล้ามของเขาจะคล้ายๆปูแม่ทุกคนโอ้ยตัวใหญ่มากจ้าก็เดี๋ยว พินอยากจะทำน้ำจิ้มจ้านี่เลยจ้ากุ้ง กุ้ง กุ้ง ไม่ใช่ ไม่รู้เรียกว่ากุ้งหรือเรียกว่า เนาะ มีกล้ามเหมือนปูเลยทุกคน กล้ามของเขาเลยนะคะ เนาะ เป็นกุ้งทะเลน้ำจืดอะค่ะ เนาะ กุ้งทะเลสาบตัวใหญ่มาก ทุกคนดูสิ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยจ้า แต่ภิญญาคิดว่าภิญญาจะแกะด้านล่างนะคะ แกะตรงท้องดีกว่าเนาะ เออ แกะตรงท้องกันจ้า ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคนเนาะ ภิญญาก็แอบทำน้ำจิ้มนะจ๊ะ ซีฟู้ดจ้า <laughs> เนาะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะจ๊ะ ใส่พริกไม่เยอะเนาะ ภิญญาเน้นใส่ถั่วด้วยจ้ะ อือหือ แซ่บเลยทีนี้ นี่เลยจ้า นี่เลยจ้า ขนมปังจ้ะ เนาะ เป็นขนมปังค่อนข้างจะ มันไม่ คือเนี่ยจะมีไส้ข้างในด้วยนะคะทุกคนเนาะ อ่า ขนมปังที่ชาวฟินแลนด์เขานิยมกินในช่วงคริสต์มาสจ้า เนาะ อร่อยมากเลยทุกคน มันอร่อยจริงๆค่ะ ไว้กินกับกาแฟนะคะ โอลิฟจ้า ไว้กินกับไวน์และก็แชมเปญนะจ้า มีองุ่นด้วย นั่น อาหารที่บ้านก็จะประมาณนี้จ้าทุกคน อันนี้คือของภิญญานะจ๊ะ ถ้าเกิดสามีและลูกอยากกินก็กินได้เนาะ แต่ตัวใหญ่มาก จ้า มีนี่ด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> ของฉันเองจ้า นี่คือสลัด อันนี้ก็คือโต๊ะกินข้าวค่ะ สำหรับครอบครัวนะคะ ภิญญาก็ทำทั้งหมดสามที่นะคะ เพราะเราก็มีกันสามคนเนาะ เออ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งมีลูกสะใภ้ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ค่อยวางอีกที่หนึ่งให้มันเป็นครบเป็นสี่ที่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> จ้า เดี๋ยวถึงเวลาก็จะเดี๋ยวจะจุดเทียนนะคะ ก็จะประมาณนี้จ้า ภิญญาจัดเองนะจ๊ะ จุดเทียนจุดเทียนจ้ะดินเนอร์จ้ะ Merry Christmas นะคะทุกคนเนาะ Hyvää joulua kaikille Hyvää joulua อาหารพร้อมจ้า นี่ก็คือเป็นแครอทบดนะจ๊ะทุกคน อันนี้แหละเขากินกับกิ้นกุอร่อยมากนะคะ ซึ่งเข้ากันมากเลยนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งบดใส่นมค่ะทุกคน อร่อยเหมือนกันค่ะ เป็นอาหารคริสต์มาสค่ะ ทุกคนค่ะ Hyvää joulua จ้า แชมเปญจ้า อืมแชมเปญรสชาติอร่อยมากค่ะทุกคน ภิญญาชอบแชมเปญมากนะคะ มันรู้สึกนุ่มแล้วก็หอมกลิ่นกุหลาบมากเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นแชมเปญกลิ่นกุหลาบเนาะ อืม หอมมาก อืม นี่แหละค่ะ ประเพณีฝรั่งค่ะ เนาะ เดี๋ยวกิน อ่า มันฝรั่ง ตอนนี้กำลังอบมันฝรั่งอยู่ค่ะทุกคนเนาะ มีมันฝรั่งแล้วก็มีแครอทนะคะ แครอทบด มันฝรั่งบดที่บดใส่ใส่นมใส่อะไรพวกนี้ค่ะเนาะ เออ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวกินกับกิ้นกูก็คือขาหมูจ้ะทุกคนเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ลุยจ้ะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะจ๊ะ จิบอกให้เด้อ ภิญญาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ นี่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  เออ แล้วก็เนาะจ้ะ แล้วก็มีนี่ มีกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆเลย นี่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  กุ้ง โอ้ย จ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะ ตอนแรกก็กินแบบพิถีพิถันแบบชาวฝรั่งไปก่อนเนาะจ้ะ จักหน่อยนึงกับค่อยลุยจ้า กุ้งมีสองตัวนะจ๊ะ อืม มา โชคดีค่ะ อืม กดว่า
Tykkäätkö siitä?
En mä hirveästi.
Se on muuten tosi terveellistä. Kylmänä sliceina se on just parhaimmillaan.
Mm, totta, totta.
นี่จ้าอาหารฝรั่งจ้าก็จะมีโปลกันนะเนาะเปรุนะก็คือมันฝรั่งแล้วก็แครอทค่ะทุกคน มันฝรั่งแล้วก็แครอทบดเนาะ นี่ก็เป็นพวกสลัดค่ะทุกคนจะเป็นสลัดแล้วก็กินกูก็คือเนื้อขาหมูจ้าแล้วก็น้ำ อ่า เขาเรียกอะไรน้ำสลัดหรือว่าไม่ใช่น้ำสลัดสิน้ำที่ ซอสที่กินกับขาหมูค่ะทุกคนนี่ประมาณนี้นะจ้า แล้วก็จะมีขนมปังเล่ป่านะจ้าโยรูเล่ป่าจ้า เนาะ ใส่เนยเข้าไปจ้ะ ประมาณนี้เลยจ้ะอาหารฝรั่งค่ะกินอันนี้ก่อนนะคะแล้วก็จิบไวน์เบาๆจ้าแล้วค่อย กินกุ้งกับซีฟู้ดตามหลังค่ะ ทั้งไวน์ทั้งแชมเปญค่ะวันนี้โอ้โหแชมเปญนะคะไม่แจมเปญค่ะ โอ้ตายแล้ว พูดผิดพูดถูก กินกันแค่นี้ค่ะสามคมสามคนครอบครัวสามคม <laughs> สามคน
Sieltä tuli Pia oikein joulupukki.
Joo, pukki tuli käymään täällä. Pukki huomasi sen. Pukki toi vähän suklaatakin tosta otti matkaa, kun tuo, nuo tontut tuonut nuo lahjat tonne kuusen alle, niin tota, ei pukkin tarvinnut niitä raahata sitten mukana.
Tulee selkä kipeäksi, jos koko, koko illan on säkki selällä.
Niin no, niin no. Ja niin no, ja kun niitä on niin paljon paikkoja kierretty jo tässä.
Joo.
No.
Mitä se pukki on tuonut?
Onko ollut mitään toiveita?
Ei.
Ei oo. <laughs> Ei.
วันนี้พิญญาจะมาเปิดของขวัญจ้าของขวัญคริสต์มาสจ้าพิญญาได้สองกล่องได้กล่องนี้แล้วก็กล่องใหญ่กล่องหนึ่งอันนี้คือพิญญาซื้อให้สามีจ้าทุกคนเขามาดูกันมาลุ้นกันว่าจะได้ยังเอ้าพิญญาเปิดนิดนึงจ้ะนี่แล้วน่าจะรู้เลยจ้า มาดูกันจ้าอันนี้คือของพิญญา ได้อย่างเนาะ
โอ้
เฮ้ย
ว้าว
นี่เดาตาเดาตา
Hieno.
แบรนด์เนม
On komea.
อืม
Onpa nämmi.
Onko hyvä?
On.
Näytä, näytä Vili. Näytä. นี่ อันนี้คือพิญญาซื้อให้สามีจ้ะทุกคน สวยไหม ของทอมมี่
On hieno. Kokeilla sitä.
อันนี้ของของพิญญา คนมาดูกันว่าพิญญาจะได้อะไรโอ้โห ถึงจะเห็นป้ายแต่ก็อ่านไม่ออกนะจ๊ะเออเห็นป้ายก็อ่านไม่ออกต้องดูข้างในก่อนจ้า อะไรทำไมกล่องยาวๆเนาะทำไมกล่องยาวๆจ้ะ มาดูกันเปิดยังไงเนี่ย
Lappu pitää leikata pois, kun sovittaa ensin.
โอ้ย darling แกะยังไงเนี่ย เอาคนซื้อให้ช่วยแกะ
Tosta ja
อืม
tuolta.
โอ้ Tosi iso นี่ขากล้อง ขากล้องต่อไปนี้จะมีขากล้องไลฟ์วิดีโอแล้วอันนี้ไม่ไม่ใหญ่มากค่ะสำหรับขากล้องโซนี่พิญญามีอันใหญ่แล้วนะคะอันใหญ่มากเลยค่ะแต่อันนี้มัน มันเป็นขากล้องใช้กับโทรศัพท์แน่ๆเลยเห็นไหมเนี่ย สวย
Avaanko tän?
เออเออนี่กล่องที่สองนี่กล่องที่สองนี่อยากเห็นมากเลยอ่ะกล่องที่สองอ้าอยากรู้จังเลยว่าเป็นอะไรมาที่นับไปจะเอาแต่ เอาคนสื่อให้คนสื่อให้ช่วยต้องต้องเนาะ ต้องช่วยด้วยช่วยแกะด้วยจ้า อืม โอ้ มีชื่อก่อน โอ้ทุกคน เป็นไฟ ไฟไลฟ์สดจ้าไฟกับ ไฟละเอ้า darling จะเปิดยังไงเนี่ย พี่ให้แม่ยืมกรรไกรหน่อยเร็ว เออใช่ โอ๊ยเปิดไม่ได้เล็บยาวจ้ะทำเล็บยาวอืมได้แล้วได้แล้วเออ พี่โต๊ด เอ้า เอาออก นี่กล่องใหญ่กล่องใหญ่เริ่มเลยถ้าได้ โต๊ะติอีโซดาเลย
Iso pitää olla.
ทุกคนไฟไลฟ์สดจ้ะ นี่เอาไว้ไลฟ์ไลฟ์วิดีโอ TikTok อู้เฮ้ยหน้าตาหน้าตาโชว์หน่อยโชว์หน่อย ไฟจ้า วันนี้พิญญาจะได้ไม่ดำแล้วนะจ๊ะเนาะเออเวลาไลฟ์สดจะได้ไม่ดำแล้ว
Sakset.
ตามนะ อืม จะได้ไม่ดำแล้วแล้วก็มีขากล้องแล้วด้วย อันนี้เปิดได้เลยได้ไหมเนี่ย นี่ขากล้องจ้า ถ้าเกิดซื้อของขวัญให้พิญญาถ้าเกิดจะเป็นลักษณะกล้องขากล้องอะไรพวกนี้ค่ะคือพิญญาจะชอบมากๆเลยค่ะ เนาะเพราะมันเป็นของที่ใช้อย่างมีประโยชน์เพราะว่าพิญญาใช้อยู่แล้วไงถ้าซื้ออย่างอื่นที่ไม่ใช้ก็คือมันก็ไม่มีประโยชน์เนาะเออต้องเนี่ยแหละต้องได้แบบนี้ ต้องได้กล้องขากล้องเลนกล้องอะไรอย่างนี้นะเออแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นขาอันนี้ไม่ใช่ขากล้องใหญ่หรอกค่ะเพราะขากล้องใหญ่ของโซนี่พิญญามีแล้วไง ค่อนข้างจะใช้ไม่เป็นแล้วค่ะตอนนี้ เออไม่แน่ใจว่าเขาทำยังไงอย่างนี้เหรอ คิดจังใดเนาะบัดที่นี่เนาะ อย่างนี้ใช่ไหมเออขากล้อง ทำไมมันตั้งไม่ได้เนาะ อ๋อ เออเขาหมุนอันนี้ได้จ้ะเขามีหมองม้วน ก็ยังว่าอยู่เนาะเออ เออนี่ ตายแล้ว เฮ็ดจังไหนเนาะต้องไปเรียนรู้ต้องไปอ่านใหม่นะคะ ทุกคนต้องไปอ่าน ขากล้องจ้า เวลาทีนี้เวลาพิญญาจะไลฟ์สดในป่าทุกคน เอ้ยไปเก็บหมากไม้จากกะที่ได้เอาขากล้องไปบัดที่นี่เนาะเออเอาขากล้องเอาไฟไปพร้อมจ้าเอ้ยเดี๋ยวบ่ต้องดำอีกแล้วจ้า โอ้โหเสียง ว้าว อุ้ย คือดีอ่ะ ก็คือเยอะป่ะ อุ้ยดูข้างในก่อน
Olis, kun mä nousen tästä pystyyn.
อุ้ย Tosi iso.
Piti olla iso.
Ja mä luulen
No ei luule.
pieni.
Piti olla iso.
คือใหญ่ค่ะปะ
Ja kyllä se katsottiin siinä tiskillä.
อันนี้มันใช้ได้กับกล้องโซนี่เลยนะเนี่ย อุ้ย Miksi tosi iso?
Se katsottiin siinä tiskilläkin, että se on iso.
คือทุกคน ทุกคนต่อไปนี้ ต่อไปนี้คือถ่าย <laughs> ใหญ่มาก เออแต่แต่ขากล้องเหมือนจะเล็กอะแต่ใช้ได้นะ โอ้โห ทุกคนฉันจะต้องแบกอันนี้ไปไปไลฟ์สดหรือว่าไปถ่ายวิดีโอในป่าไหมจ๊ะ คือใหญ่มาก
Kato.
โอ้ มุตะมิตะเตตัง เออ มันขายาวได้ ขายาวได้ทุกคนเนาะ
No se on vieläkin vähän, vähän jäykkä.
เออ ขายาวได้ไหม ทุกคนโอ๊ย ไฟสิแตกว่าแบบที่หนึ่งจ้ะอู้ดูสิ
No,
ต่อไปนี้พี่ยาจะไม่ดำดำแหล่ๆแว่ๆแบบนี้แล้วนะทุกคน
tuo.
ทุกวิดีโอจะต้องขาวจ้า เพราะว่าเรามีไฟแล้วจ้า
No niin, tästä pitää vet-, tästä pitää äiti, äiti, tästä vetää.
ก็มีไฟ อ๋
Näin, näin,
อเอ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 อ
näin.
โอเค Kiitos darling kiitos paljon.
Tää tulee näin ylös.
จ้าเอ๋ โอเค โอ้โห ทุกคน โอ้ มันมีแบบเปิดไฟ มีเปิด อะไรได้ด้วยอ่ะ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย อืม
Tältä ylös.
ขายาวมากเลยนะคะทุกคน
No.
สามารถยืดขาได้ยาวมากค่ะ
Sitten kiinni.
เฮ้ย แล้วฉันจะแบกไปยังไงวะเนี่ย
Noin.
<laughs> เออ จะแบกไปป่าไงเนี่ย โอ้นี่เลยก็คือตรงนี้มีที่ใส่ใส่แบตเตอรี่ได้ด้วยนะคะ
Ja
ถ้าเกิดเราจะถือไปข้างนอกเนาะ คือไม่ต้องเสียบไฟ แต่ตอนนี้พิญญาชาร์จไฟอยู่นะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้คือชาร์จไฟอยู่ ลักษณะเขาจะบอกว่าไฟกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ กี่วัตต์ กี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะบอก คือดีงามจ้ะแต่มันใหญ่มากทุกคนเนาะถ้าจะไปยืนไลฟ์สดตรงไหนนี่โอ้ยคนมองแน่ๆเลยทุกคนเออคนต้องมองแน่ๆถ้าเกิดเอาไปไลฟ์สดในป่าผลไม้เนี่ยโอ้โห สงสัยกวางจะต้องวิ่งมามาดูอะทำอะไรประมาณนั้น นี่จ้า ได้แล้วเรียบร้อยจ้าขากล้องแล้วก็ อ่าเนี่ยค่ะ เป็นไฟเวลาเราไลฟ์สดนี่เราจะใส่โทรศัพท์ตรงนี้ ก็จะมีแสงสว่างแบบนี้เลยเราก็จะไม่ดำแล้วค่ะ เราจะไม่ดำแล้วทุกคนเนาะจะได้ภาพสวยๆเนาะเวลาที่ภิญญาถ่ายผลไม้ในป่าให้ทุกคนดูก็จะได้เอ่อเห็นผลไม้ชัดๆนะจ๊ะแล้วก็จะได้เนาะเวลาทำคลิปวิดีโอถ่ายภาพ จะได้สวยๆจ้าทุกคน จริงๆแล้วอ่ะ สามีภิญญาเขาจะรู้ว่าภิญญาชอบอะไร ทุกๆปีเลยที่ภิญญาจะได้ก็คือขากล้อง อ่าเลนส์กล้องอะไรพวกนี้ค่ะ พวกแคมเมราเพราะภิญญาเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมากๆเลยจ้ะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมากๆเลย เห็นอะไรก็จะถ่ายถ่ายถ่ายทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็จะชอบแบบเวลาที่ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ไปเที่ยวประเทศไหนอะไรก็แล้วแต่เนาะภิญญาจะต้องมีกล้องติดตัวกล้อง GoPro กล้องอ่ากล้องแคมเมราตัวใหญ่ๆเนาะแล้วก็คือแล้วก็เลนส์กล้องหลาย ๆ ตัว แล้วก็ถ่านแล้วก็โอ้โหเยอะมากมายค่ะ คือถ้าเกิดภิญญาไปเที่ยวที่ไหนคือไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ใส่ชุดสวยๆสะพายกระเป๋าเล็กๆ เหมือนผู้หญิงทั่วไป ภิญญาจะสะพายกระเป๋ากระเป๋ากล้องจ้าโอ๊ยคอยจะจะพูดผิดนะจ๊ะเออกระเป๋ากล้องใหญ่ๆเออสะพายเป้สะพายกล้องอะไรอย่างเงี้ยคือจะลักษณะใส่รองเท้าผ้าใบเดิน จะไม่เคยได้สวยกับเขาเลยจ้ะเพราะว่าชอบถ่ายรูปมากกว่าที่จะ เดินสวยๆ อันนั้นก็ชอบเหมือนกัน moment นั้น แต่ว่าก็ก็จริง ๆ แล้วถ้าชอบจริง ๆ แล้วส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์รองเท้าผ้าใบแล้วก็เออกางเกงยีนแล้วก็สะพายกระเป๋ากล้องอะไรอย่างนี้มากกว่า อันนี้ก็ได้แล้วก็ดีใจมากจ้าทุกคนนะคะ ทุกคนได้อะไรเอ่ยคอมเมนต์หน่อยแล้วของของคริสต์มาสใครได้อะไรมั่งคอมเมนต์หน่อยจ้า ก็เดี๋ยวยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันว่าจะมาถ่ายดูเรื่องราวอะไร ต่อไปคลิปหน้าคงจะสว่างแล้วนะคะ เพราะว่ามี มีไฟแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ Merry Christmas ค่ะ Happy New Year ทุกๆคนเลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า คอมเมนต์สุภาพเด้อจ้าเด้อ คลิปอาจจะไม่ได้ถูกใจคนดูทุกๆคนนะคะ